พี่โอค่ะ
ครับ
แสดงความยินดีก่อนวันเกิด
วันเกิดค่ะ
Happy Birthday ค่ะย้อนหลัง
Happy Birthday
ขอบคุณมากเลยครับ
เมื่อกี้ซีนเมื่อกี้มีการ <laughs> Happy Birthday ย้อนหลังให้ด้วยเป่าเค้ก
ใช่ครับ ก็เอ่อเพิ่งเกิดไปวันที่สี่ธันวาครับผ่านวันเกิดไปครับ
เออ เป็นยังไงบ้างครับวันเกิดของเราที่ผ่านมา
ก็ดีครับ happy ดีครับ ก็เป็นเอ่อวันเกิดผมอยู่ที่ญี่ปุ่นพอดีครับ
อืมถือว่าไปฉลองเหรอฮะหรือว่า
ไปเที่ยวด้วยครับ แล้วก็มันพอดีช่วงวันเกิด
อืม อืมเป็นไงบ้างฮะอายุเราสาว
อืมเน้นเลยเหรอ
<laughs> เออมันเพิ่มขึ้นแล้ว
ก็ ใช่ครับ เพิ่มขึ้นแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
เป็น
ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
ครับ ยังรู้สึกเด็กอยู่
ความความหล่อก็ยังบอกว่ายังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลยแม้ว่าอีกไม่กี่ปีจะแบบแตะ
ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลย
เลขสี่แล้ว
เลขสี่แล้วเลย
เออไม่ต้องพูดหรอกครับ แต่ก็ใช่ครับผม
<laughs> ทราบครับผมเลย
ทราบครับ
เออ
มีคนแซวเยอะไหมคะพี่กับความหน้าเด็ก
หน้าเด็ก
ทุกวันนี้ยังต้องแซวอยู่
ก็มีบ้างครับ
อืม
แต่เราก็ดีใจครับ เพราะว่าเราเราก็เออ happy ครับที่เขาชม
อืมวันเกิดเรามีของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเองบ้างไหมครับ
เออก็มีครับเป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืมใช่รถเก่า
ของเล่น
<laughs> จริงเหรอซื้อให้ตัวเองอย่างนี้เหรอฮะ
เป็นโมเดลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมล่าสุดคุณแฟนพี่จันจิเขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกเขามีโอกาสแต่งเพลง
อาครับ
ให้กับเราอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
อืม
ฟังแล้วเป็นไงบ้างคะพี่
น่ารักครับ ก็มีโอกาสได้ลงโปรโมทให้เขาด้วยครับ อืมเขาก็เออเป็นซิงเกิลของเขาอะไรเงี้ยน่ารักมากครับฝากติดตามด้วย
เรา เราร้องได้ยังคะ เราร้องได้ยังคะ
ยังร้องไม่ได้ เดี๋ยวไปฝึกก่อน
<laughs> เออแสดงว่าจะได้เห็นโอกาสเออจะมีโอกาสได้เห็นพี่โอร้อง
ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามพยายามฝึกอยู่
ก็เราบอก เราบอกว่าเราฝึก
เรารู้ไหมคะว่าเขาจะแต่งเพลงให้เรา
อืม
ไม่รู้ครับ
แล้วพอเราได้ฟังแล้วมันแบบว่าถึงเราแบบมันเคอะเขิน
มันเคอะเขินเหรอฮะมันก็มีความเคอะเขินอยู่บ้างเราก็มีความแบบว่าน่ารัก
เออจริงๆเรารู้ก่อนไหมว่าเขาจะแต่งเพลงให้เรา
ไม่รู้ครับ
แสดงว่าเนื้อร้องอะไรพวกนี้คือมาจากใจเขาหมดเลย
เขาน่าจะมีคนช่วยแต่ง
อ๋อ
จ้ะ
ทำไมว่างั้นเขาอาจจะแต่งเองนะ
<laughs> เขาไม่น่าจะเขียนเองทุกคำใช่จ้ะใช่แต่เขาร้องเอง
จริงเหรอ แต่แต่เราได้ถามเขาเนี่ยไหมครับเรื่องแบบว่าเรื่องแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขามีมีพี่ๆช่วยอยู่ครับ มีมีทีมทีมที่เขาทำ
อืม
เราตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าเลยไหม
เฮ้ย
เสียงเสียงเรียกเขา
เสียงเรียกเขาเสียงลิงโทน
ไม่ไม่ยังไม่ขนาดนั้นฮะครับผม
เออ
แต่ฟังอยู่ชอบ
อืมแต่ว่าเขาก็มีแบบของขวัญอื่นๆอีกไหมนอกจากเพลงอะไรอย่างงี้เป็นของขวัญที่เป็นชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เป็นเพลงอย่างเดียว
อืม
<laughs> ทำไมทำไมนิ่งอ่ะ
<laughs> เออ
ครับใช่ครับเป็นเพลงเดียว
อืมแต่ว่า happy เนาะปีนี้
happy happy เลย
<laughs> อ่ะพูด
Happy ไรเดอร์ เลย
เออ
สิบธันวา
เออพูดถึงอีกเรื่องล่าสุดเป็นกระแสมากๆ
ครับ ครับ
กระแสมาก
เลย เขาเรียกว่า
ใส่เสื้ออืมหนึ่งเสื้อ
เออหนุ่มเสื้อปุ๋ย
อ๋อครับก็เนี่ยครับไปกับเซียนหรั่งครับ
<laughs> เออเป็นไงบ้างฮะแบบบรรยากาศวันนั้น
ก็ ยอมรับเลยว่าไม่ได้คิดว่าจะไปขนาดนั้นครับไม่คิดว่าพี่พี่หลังเขาจะพาไปโหดขนาดนั้นครับแต่ก็สนุกครับรู้สึกว่า
อืม อืม
enjoy แล้วก็เป็นอะไรที่ผมว่าหาดูได้ยากอะไรเงี้ยคนดูอาจจะชอบเพราะว่าแบบมันมีความเป็นแบบธรรมชาติสุดๆเลยอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็เป็นอะไรที่แบบเอ่อทีมไทยบ้านเขาทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปไปร่วมแจมก็เป็นประสบการณ์ที่ชอบมากแล้วก็เออน่ารักมากเลยครับ
อืมเป็นไวรัลกับคลิปเสื้อปุ๋ย
ใช่จ้ะ
<laughs> มันดูสะอาดไปหมดเลย <laughs> ที่ลงโคลน
ก็ แต่เป็นเสื้อที่น่ารักมากตอนเขาหยิบมาผมก็งงเหมือนกัน
เออ อืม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 
บางเชียว เย็นฉ่ำ
<laughs> แต่เราเห็นกระแสใช่ไหมครับพี่โอผมว่าแบบคนเข้าเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่แบบแบบคนชอบมากเลยแล้วก็พี่เราก็เห็นโอ้เองก็ไปดูโอ้ก็ชอบมากครับชอบแบบ แบบ บรรยากาศอะทีมทีมเซียนหลังมันน่ารักด้วยครับแล้วก็แบบเก่งกันทุกคนแบบทำอาหารหาปลาทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่เราเรียนรู้แต่ก็คงไม่ได้ไปอีกแล้วล่ะกลัวอยู่
เพราะว่ากลัว
เออเข็ดแล้วล่ะ
<laughs> มันลำบากขนาดนั้น
มันไม่ลำบากหรอกครับมันก็มันก็สนุกสนุกครับอืม
อื
ทุกวันนี้มีเสื้อปุ๋ยเต็มบ้านไหมคะ
ม
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มซื้อเลยฮะเดี๋ยวถามเซียนหลังก่อนว่ามีเปล่า
อืม
ครับมันเป็นเสื้อบักหมาอะไรทุกอย่าง
<laughs> อ๋อเขาจะทำออกมาให้เราอย่างเงี้ย
เปล่าครับมันมีอยู่แค่เจ็ดตัวในโลก
เขามีอยู่แล้ว เจ็ดตัวในโลก
ในโลก
ใช่ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นจะเป็นของเรา
ไม่ที่ผมใส่เนี่ยคืนเขาไปแล้วของเซียนหลังเขา
อ๋อ เขาเอาให้เขาต้องเอาคืนด้วยเหรอ
เอาคืนครับมีเจ็ดตัวในโลก
ระดับมาริโอเขาขอเอาคืนเถอะ
มีแค่เจ็ดตัว
อ๋อ แต่ก็ปีน้องไปที่นู่น
happy มากครับก็แบบต้องขอบคุณเซียนหลังด้วยแล้วก็เพื่อนๆเขาด้วยที่แบบพาผมไปสนุกได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำ
อืม
พี่อ้อคะคิดว่าทำไมคอนเทนต์ไทบ้านถึงได้รับความนิยมคะ
โอ้โหซีเรียสเลยนะ ก็ผมว่าความนิยมที่ได้รับความนิยมคงเป็นความแบบความบ้านๆของพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็ความแบบธรรมชาติแล้วก็ความ ความเก่งของพวกเขาเนาะในการที่แบบว่า ไป ทอดแหไปหาปลาแบบว่ามันมีความธรรมชาติแล้วมีความแบบน่ารักมากครับ
โอเคไหมครับโอเคค่ะพี่โอค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
เก็บ insert ค่ะ
อิน